เอ้ยนั่นไงกำจัดมันเลยแวมไพร์เหรอนี่แหละอุ้ยอุ้ยเราโดนดูดเลือดเราโดนดูดเลือดนะคะทุกคนโอ้ my god อู้เรากลายเป็นแวมไพร์แล้วเฮ้ย สวัสดีทุกท่านนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมโรบอกแล้วนะคะแล้วเราก็จะมาเล่น map นี้เลย Vampire vs Slayer นั่นเองนะซึ่ง map นี้มีมานานแล้วนะในเกมโรบอกใน map นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแวมไพร์นะคะต่อสู้กับ Slayer คือผู้สังหารแวมไพร์นั่นเองว้าน่าสนใจมากโอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะก็เอาละค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมันก็จะมี item ให้เราอย่างหนึ่งคือเทียนนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันเล่นยังไงนี่เลยมันจะให้เราเลือกว่าเราจะเป็นมนุษย์นะคะหรือว่าเราจะเป็นแวมไพร์นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาเป็นแวมไพร์เลยดีกว่านะคะเย่โอ้โหอะไรกันเนี่ยพอเรามาเป็นแวมไพร์ปุ๊บหน้าตาเรานี่คือแบบว่าโหดมากเลยนะคะมีเขี้ยวแวมไพร์ด้วยอ่ะดูตาสีแดงเลยน่ากลัวมากอ่ะต่อมามันให้เรามาแต่งกายนะคะแต่งกายเป็นแวมไพร์นั่นเองก็จะมีทั้งชุดผู้หญิงนะคะแล้วก็ ชุดผู้ชายนะคะเราควรเอาเป็นชุดผู้หญิงดีกว่านะคะชุดผู้หญิงก็มี2แบบด้วยกันก็เลือกเอาเลยนะคะว่าจะแบบไหนพี่นิวขอเอาเป็นชุดสีน้ำเงินแล้วกันนะคะกระโปรงก็มีให้เราใส่หูสวยงามต่อมานะคะก็จะมีชุดคลุมด้วยนะคะชุดคลุมก็นี่เลยบดแดดคลุมหัวอ้าวทำไมไม่ได้อันนี้ได้นะคะเป็นการคลุมหัวแล้วก็นี่เลยมีผ้าคลุมหลังแบบนี้นะอย่างอันนี้เป็นชุดคลุมแดคูล่านะคะโหหรือว่าแวมไพร์ราคา400 coin ทีเดียวนะตอนนี้พี่นิวมีกี่บาทนี่เฮ้ยตอนนี้เรามี7 บาท what that เดี๋ยวเรามาเลือกทรงผมกันดีกว่านะคะ จะแปลงร่างก็แปลงให้สุดไปเลยเอาผมสีอะไรดีสีดำไหมง่าสีดำนะคะในลองสีทองสีทองผมสีบอลสีบอลก็สวยอ่ะเอาเป็นสีบอลก็แล้วกันนะคะโอเคตอนนี้เราก็แต่งตัวเป็นแวมไพร์ได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันดีกว่านะทุกคนอ่ะตอนนี้เราก็แต่งเรียบร้อยแล้วนี่เราตรงนี้มันมีหน้าตาให้เราเลือกด้วยนะไม่ได้มีแค่หน้าตานี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่นิวเอาเป็น หน้าตานี้ดีกว่านะคะหน้าตาเหมือนแบบว่าจะดูดเลือดจะกินเลือดคนเลยนะคะแล้วมันก็มีเทียนให้เราส่องแสงสว่างนำทางโอ้นี่เราออกมาสู่โลกกว้างเหรอเนี่ยช่างเป็นแบบที่ใหญ่มากแล้วเราก็มาเจอแวมไพร์ด้วยกันนะคะงั้นเดี๋ยวเราก็ลองมาสำรวจเมืองกันดีกว่านะคะว้าวว่ายน้ำได้ด้วยนะทุกคนนี่ไงคอกม้าเราเจอคอกม้าแล้วนะเจอม้าแล้วทุกคนแย่มาดูกันว่าเราขี่ได้หรือไม่ เฮ้ยขี่ม้าได้โอ้โห แวมไพร์ขี่ม้าได้นะคะรู้สึกว่ามีคนไล่ล่าเราอยู่นะคะคือผู้หญิงขี่ม้าคนนี้กำลังไล่ล่าเรานะทุกคนแสดงว่าเธอผู้นี้เป็น Slayer หรือว่าผู้สังหารแน่นอนนะคะนี่เลยคนที่ถือไม้กางเขนแบบนี้คือผู้ที่คอยปราบแวมไพร์นะคะเราต้องระวังตัวให้ดีด้วยแล้วมันสามารถแบบว่าเก็บแอปเปิลกินได้ด้วยนะนี่ไง มีลูกแอปเปิลอยู่ตรงนี้บอดแดดเอาไว้เดี๋ยวนะอุ้ยโดนอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวแตกเลยอ๋อ อย่าบอกนะว่าเราโดนแสงอาทิตย์เฮ้ยทุกคน ตัวแตกกระจายเลยนะคะต่อมาเราลองมาเป็นมนุษย์กันบ้างดีกว่านะคะอันนี้เราก็มาเป็นมนุษย์นะคะมนุษย์เนี่ยมันก็จะมีอาวุธนะคะเป็นสิ่งนี้นะซึ่งเอาไว้ปราบแวมไพร์นั่นเองและแล้วเราก็มาเจอแวมไพร์นะคะ นี่เลยอยู่ตรงนี้จัดไปจัดไปนี่เลยเราจะมากำจัดแวมไพร์โอ้โหตัวแตกกระจายเลยนะทุกคนนี่เนี่ยคนนี้เป็นแวมไพร์นะนี่เลยนั่นแหละ <laughs> แวมไพร์เราจะสู้มนุษย์ได้แวมไพร์ไม่มีทางสู้มนุษย์ได้แน่นอนอันนี้ม้าใครก็ไม่รู้ม้าฉันนี่คือม้าของฉันเธอขโมยม้าของฉันทำไมโอเคไม่ขโมยก็ได้แต่เราลงจากม้าไม่ได้ขอโทษทีนี่เลยนะเขาบอกว่านั่นม้าของฉันนะดูดิโวยวายใหญ่เลยนะคะแต่เราไม่รู้ว่าเราจะลงจากม้าของเขายังไงนะทุกคนคนนี้คือแวมไพร์แน่นอนนะคะมันกำลังเดินไปที่หมู่บ้านแล้วมันจะไปดูดเลือดคนเอ้ยนั่นไงกำจัดมันเลยแวมไพร์เหรอนี่นะอุ้ยอุ้ยเราโดนดูดเลือดเราโดนดูดเลือดนะคะทุกคนโอ้ my god อู้เรากลายเป็นแวมไพร์แล้วเฮ้ยพอเดินดูดเลือดเนี่ยกลายเป็นแวมไพร์เลยนะคะโอ้ my god ให้ตายเถอะเพื่อนโอ้จากตอนที่เรากลายเป็นมนุษย์ธรรมดาคอยช่วยเหลืออ้า กำลังจะพูดเลยเนี่ยไปซะแล้วต่อมาเป็นอะไรดีเป็นอะไรอ่ะเป็นมนุษย์ละกันนะคะจะบอกทุกคนว่า ตรงนี้คือโบสถ์นะคะถ้าเกิดเราเข้ามาในนี้นะมันก็จะมี item อันนี้ให้เราเป็นนี่เลยนะคะนี่ไม้กางเขนนะคะเอาไว้ปราบแวมไพร์นั่นเองแต่ว่าทุกคนเนี่ยต้องเข้ามาในโบสถ์นะคะตรงนี้ก็จะมีเหรียญให้เราเก็บเพียบเลยโหเก็บสนุกมากเก็บไปเก็บไปเก็บไปย่าเฮ้ยเดี๋ยวนะมีแวมไพร์เข้ามาเหรอคนนี้เป็นแวมไพร์นะนี่โอเคโดนกำจัดไปแล้วนะคะเอ้ยแวมไพร์เข้ามาในโบสถ์ได้ไงเนี่ยงงมากโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราออกไปนอกโบสถ์กันดีกว่านะคะตอนนี้ก็เป็นตอนกลางวันนี่ค่ะตอนกลางวันนะจะสังเกตว่าไม่มีแวมไพร์นะคะนี่เป็นมนุษย์นะคะไม่ใช่แวมไพร์อุ้ยท่านั้นมีไก่โอ้โหไก่เพียบเลยไก่มาจากไหนกุ๊ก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 โอ้โหกินไก่ได้ปะเนี่ยไก่ยังไม่ทันปิ้งเลยนะไม่ควรกินนะทุกคนเอ้ยนี่ไงที่แต่งตัวของชาวบ้านนะคะโอ้หาตั้งนานโอเคตอนนี้พี่นิวมาแต่งตัวเป็นชาวบ้านดีกว่านะก็มาดูกันว่าอันไหนเป็นชุดผู้หญิงบ้างอันนี้น่าจะเป็นชุดผู้หญิงนะคะหรือเปล่าน่าจะใช่ แล้วก็จะมีกระโปรงนะคะแบบนี้ ดูดีแล้วมันก็จะมีขึ้นไปด้านบนด้วยนะคะ ด้านบนนี้วอตแดดมีทรงผมให้เราเลือกเพียบเลยรู้สึกว่าทรงผมมีให้เราเลือกเยอะกว่าตอนเป็นแวมไพร์อีกนะคะเอาผมสีน้ำตาลละกันโอ้น่ารักมากมาดูด้านนี้กันนะด้านนี้จะเป็น item สำหรับเอาไว้ปราบแวมไพร์นะคะอันนี้มันชื่อว่า Holy Hand Grenade อะไรทั้งอย่างนี่แหละมันเป็นแบบว่า item ที่ดูดีนะคะแต่ว่าต้องใช้เงิน100 coin ซื้อตอนนี้พี่นิวมีเท่าไหร่ดูก่อนนะตอนนี้พี่นิวมีประมาณ35 coin เฮ้ย ทำไมเก็บตังค์มาตั้งเยอะได้แค่35 coin นี่เราจะเอา item นี้ไปปราบแวมไพร์ก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าเรายังไม่มีเงินซื้อณตอนนี้พี่นิวออกมานะมันก็ยังเป็นเวลากลางคืนอยู่เราถือไม้กางเขนไว้เลยดีกว่านะคะเผื่อแบบว่าเราไปเจอแวมไพร์นะทุกคนจะเห็นว่าชาวบ้านในหมู่บ้านนี้เนี่ยถืออาวุธนะคะคอยปราบแวมไพร์กันนี่ไงแวมไพร์เราเจอแวมไพร์แล้วนะคะ วอตแดดอยู่ไหนทุกคนเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้เลยนะนั่นไงแวมไพร์อยู่นู่นนะนี่เราวิ่งไปปราบเลยดีกว่าคนที่มีชื่อสีแดงคือแวมไพร์เอ้าโอเคตอนนี้นะคะเป็นตอนกลางวันนะทุกคนแสงแดดเลยทำให้แวมไพร์เนี่ยตายนั่นเองและตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้มืดอีกแล้วนะคะแวมไพร์จะได้ออกมาปรากฏตัวอีกแล้วตอนนี้นะคะเราก็ยังเก็บเงินนะคะซื้อ item ไม่ได้เลยเดี๋ยวนะตอนนี้มีกี่บาทตอนนี้มีอยู่ประมาณ71 บาทเอ้ยอีกนิดเดียวนะคะแต่ว่าตอนนี้มันมืดแล้วใช่ไหมเราต้องถือไม้กางเขนขึ้นมาก่อนนะคะนั่นไงแวมไพร์มันเข้ามาแล้วโอ้โหตัวแตกกระจายโดนไปแล้วนะคะแวมไพร์หรือจะสู้มนุษย์ได้และตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าอีกแล้วนะคะตรงนี้เหรียญเพียบเลยโอเคตอนนี้เราใกล้จะเก็บเงินนะคะเพื่อซื้อ item กำจัดแวมไพร์ได้อีกแล้วนะคะมาดูกันว่าได้กี่เหรียญแล้ว100 เหรียญแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อ item กันดีกว่านะคะตอนนี้เป็นตอนกลางวันนะพี่นิวคิดว่าแวมไพร์เนี่ยมันคงยังไม่ออกมานะตอนนี้ก็จะมีแต่มนุษย์นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อ item กันดีกว่า วางไม้กางเขนก่อนนะเข้ามาในนี้เลยนี่เลย100โอเคได้มาแล้วนะคะเป็นนี่เลยไม้กางเขนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะ โยนไปใส่แวมไพร์ได้นะคะทำให้เกิด damage กับแวมไพร์ได้นั่นเองมาดูกันปุ๊บโยนเข้าไป โยนแบบนี้นะคะเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบว่าบุ้งขึ้นแบบนี้คอยดูนะทำไมนานจังเนี่ยโอ้โห ดูดี เดี๋ยวเรารอแวมไพร์ออกมาก่อนแล้วกันนะซึ่งตอนนี้ยังเป็นกลางวันอยู่เราต้องรอก่อนนะทุกคนและตอนนี้ก็ได้เวลาพลบค่ำอีกแล้วนะคะมันเริ่มจะมืดแล้วทุกคนมาดูซิว่าจะมีแวมไพร์เข้ามาในหมู่บ้านของเราหรือไม่แล้วตอนนี้เราก็คอยมองดูอยู่นะคะอยู่บนหลังคาบ้านนี่แบบว่าไม่มีแวมไพร์เข้ามาในหมู่บ้านเราเลยนะคะอุตส่าห์จะใช้ item ใหม่สักหน่อยนะเฮ้ยนั่นไงมาแล้วโอ้โหมาแล้วตัวหนึ่ง มาแล้วนะคะมาเลยมาเลยโยนใส่มันเฮ้ย ไม่ได้การแล้วพี่นิวว่าต้องใช้ไม้กางเขนแล้วนะเฮ้ยนี่ไง damage ใส่มัน damage ใส่มันโอ้ยเราก็โดนแวมไพร์กัดเหมือนกันนะฮะช่วยกันนั่นแหละโอ้โหตัวแตกกระจายปรากฏว่า item ใหม่ที่เราซื้อมาไม่ได้เรื่องเลยนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะพี่นิวโดนดูดเลือดแต่เมื่อไหร่เนี่ยเอ้าตอนนี้เรากลายเป็นแวมไพร์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูดเลือดมนุษย์เอาเดี๋ยวนะไปเลยทุกคนเรากลายเป็นแวมไพร์แล้วนะคะไปดูดเลือดมนุษย์กันโอ้ยโดนโอ้ยโดนว้าโอ้ยตัวแตกกระจายเลยให้ตายเถอะบอสแดดก็เอาละค่ะพี่นิวก็ กลายเป็นแวมไพร์เฉยเลยนะคะแล้วก็ได้ถูกคนในหมู่บ้านกำจัดเฉยอ่ะโอเคตอนนี้เราก็กลับไปที่หมู่บ้านก่อนละกันจะบอกว่าแบบนี้มันมากเลยนะถ้าเกิดใครเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยแต่ว่าถ้าถูกแวมไพร์ดูดเลือดเนี่ยก็จะกลายเป็นแวมไพร์เหมือนกันนะคะน่ากลัวทีเดียวอ่ะถ้าเกิดใครยังไม่เคยเล่นแบบนี้พี่นิวแนะนำเลยนะว่ามันสนุกมากนะเพราะว่าถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับแวมไพร์หรือว่าผีดูดเลือดเนี่ยต้องฟินแน่ๆเลยนะเพราะว่ามันทำเสมือนจริงเลยนะทุกคนอ่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะครั้งหน้าจะเล่นแบบอะไรก็ต้องคอยติดตามมาดูด้วยนะวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆนี่เลยมาเข้าโบสถ์ดีกว่าเวลาแวมไพร์มาเนี่ยไม่ต้องไปสู้แล้วเพราะดูแล้วว่าถ้าเกิดแวมไพร์มาเราคงโดนดูดเลือดอยู่ดีเพราะว่าแวมไพร์มันน่ากลัวมากเลยและนี่คือตัวอะไรเนี่ยอ่ะโยนใส่ซิ บอสแดด อ้าวเฮ้ยมันเป็น item อะไรเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะดูเข้ามาใกล้ๆไม่โดนนะนี่นายเป็นใครเนี่ยฮะอ้าวสามารถกำจัดให้ด้วยอ้าวเฮ้ยอ้าวลาก่อยเพื่อน